สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับทีเด็ดสิงห์สนามอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับทีเด็ดสิงห์สนามจะพามาวิเคราะห์บอล5คู่ในค่ำคืนนี้นะครับ และผลประกอบการของเมื่อคืนนะครับ ในกลุ่ม VIP ของผมนะครับก็ยังเป็นบวกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลสดหรือว่าบอลเต็งนะครับ ตัว VIP ของผมก็แตกนะครับ และตัว VIP ในค่ำคืนนี้นะครับที่ผมยกมาให้พี่ๆชมนะครับ จะเป็นทางด้านมิดทิลแลนด์นะครับเจอกับซานต้าโคโลมานะครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน 15 นะครับ และคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านลิกาเจอกับโบโดกิมนะครับ คู่ที่3นะครับมัคคาบี้เทลอาวิดนะครับเจอกับสเตอัวบูคาเรสต์นะครับ คู่ที่4ออสเตรียเวียนนานะครับเจอกับอิสเวลนะครับ และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านดีนาโมมินเจอกับลูโดกุเลตนะครับคู่นี้เตะเวลา 01:45 นะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทีเด็ดสิงห์สนามนะครับสามารถกดเข้าแอปเขียวนะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับและพิมพ์แอดนำหน้านะครับแล้วพิมพ์ตามด้วย THB ตอง8นะครับสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับ ในครอบครัวเรานะครับจะมีฟุตบอลสดนะครับ ตัวเน้นตัว VIP ชุดโครงการนะครับทีเด็ดสิงห์สนามมีให้ทุกวันนะครับ และบอลสดมีให้ทั้งวันนะครับรับประกันว่าพี่ๆนักสู้ไม่เหงาอย่างแน่นอนนะครับ และในกลุ่มของเรานะครับมีกิจกรรมให้พี่ๆร่วมสนุกนะครับ จะเป็นกิจกรรมประกันบินนะครับ และมีการแจกเสื้อฟรีนะครับ ให้พี่ๆที่สมัครสมาชิกเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่าถ้าพี่ๆไม่อยากเข้าแอปเขียวนะครับ สามารถกดเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจะไปรับชมรับฟังคู่แรกนะครับ ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดสิงห์สนามกันด้วยนะครับ และตัววินในค่ำคืนนี้นะครับ อยู่ในลีกยูฟ่ารอบคัดเลือกนะครับ จะเป็นทางด้านมิดเทลแลนด์เจอกับซานตาโคโลมานะครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีนะครับ นึกว่า twenty five มานะครับ และเรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับ ในลีกของมิดเทลแลนด์นะครับอยู่อันดับที่ 7 นะครับ เพิ่งเปิดฤดูกาลนะครับ แข่งไป 2 นัดนะครับ และเสมอมาทั้ง 2 นัดนะครับทำประตูไปได้ 3 ลูกและเสียมา 3 ลูกนะครับ มีอยู่ 2 คะแนนนะครับ และทางด้านซานตาโคโลมานะครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับ แข่งมา 27 นัดนะครับ ชนะมา 20 เสมอ 6 และแพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 66 คะแนนนะครับ และเล่นนอกบ้านมา 13 นัดนะครับ ชนะมา 11 และเสมอ 2 นะครับ อัตรา win rate 84% นะครับ เรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของมิดทิลแลนด์นะครับ เอาชนะไปได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 นะครับ และนัดล่าสุดนะครับมิดทิลแลนด์ไปเยือนนอร์ทเจลแลนด์นะครับ ทั้งคู่ก็เสมอมาในสกอร์2-2 นะครับ อัตราการทำเงินมิดทิลแลนด์ทำเงินไปได้ 3 เสีย 1 จบสกอร์สูงมา 2 ต่ำ 1 และเจ้า 1 นะครับ และสถิติ 5 นัดหลังสุดของซานตาโคโลมานะครับเอาชนะไปได้ 1 นะครับ เสมอ 1 และแพ้ 3 นะครับ นัดล่าสุดนะครับในลีกยูฟ่ารอบคัดเลือกนะครับ ก็เป็นทางด้านซานตาโคโลมานะครับเปิดบ้านให้กับมิดทิลแลนด์นะครับก็แพ้มาในสกอร์0-3 นะครับ อัตราการทำเงินนะครับโคโลมาทำเงินไปได้ 1 เสีย 2 เจ้า 1 จบสกอร์สูงมัน 1 ต่ำ 2 และเจ้า 1 นะครับ และ head to head ของ 2 ทีมนี้ที่เจอกันมา 1 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านมิดทิลแลนด์ไปเยือนซานตาโคโลมาก็ชนะมาในสกอร์3-0 นะครับและอัตราการทำเงินมิดทิลแลนด์ทำเงินมาได้ 1 นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะครับภายใต้การคุมทัพของโทมัสเบิร์กนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับและด้านการจัดทัพในวันนี้คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับ แดนกลางก็จะวางอารันซิมซีนะครับกับโอลิเวอร์โซเลนเซนนะครับและ2คู่หน้าก็จะวางอาดัมบุสซ่านะครับกับฟานคูลิโนจูนะครับและทางฝั่งทีมเยือนซานต้าโคโลมานะครับตัวแทนจากอันดอร่านะครับภายใต้การทำทีมของบอริสโคดิน่านะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับและด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแดนกลางจะวางอันเดสโมเอดาโนนะครับกับยูเซฟเอลกาซุยนะครับและจะส่งสองหน้าเป้านะครับนั่นก็คือโมดิตนะครับและบีลันเอลบาคาลีนะครับและเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านมิทิแลนด์ต่อซานต้าโคโลมา3ลูกนะครับราคาสูงต่ำเปิดมา 4.5 นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางสำหรับคู่นี้นะครับหรือคู่อื่นที่สิงห์สนามไม่ได้พูดถึงนะครับสามารถกดเข้าแอปเขียวนะครับและเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วพิมพ์แอดนำหน้านะครับแล้วพิมพ์ตามด้วย THB ตอง8นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะแม่นหรือมั่วจะชั่วหรือใช่นะครับเรามาดูกันคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านลิกาเจอกับโบโดกิมนะครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับทางด้านลิกานะครับอยู่อันดับที่1ของลีกนะครับแข่งมา23นัดนะครับชนะไป19เสมอ2และแพ้2มีอยู่59คะแนนและเล่นในบ้านมา11นัดชนะไป9เสมอ1และแพ้1อัตรา win rate 81% นะครับและทางด้านโบโดกิมอยู่อันดับที่1ของลีกเหมือนกันนะครับแข่งมา17นัดชนะไป11เสมอ4และแพ้2มีอยู่37คะแนนและเล่นนอกบ้านมา9นัดชนะมา6เสมอ1และแพ้2อัตรา win rate 66% นะครับและเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของลีกาเอาชนะไปได้4และแพ้1นะครับนัดล่าสุดลีกาไปเยือนตูกุมนะครับก็ชนะมาในสกอร์4-1อัตราการทำเงินลีกาทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา4-1นะครับและสถิติ5นัดหลังสุดของโบโดกิมเอาชนะไปได้3เสมอ1และแพ้1นะครับและนัดล่าสุดโบโดกิมไปเยือน UM ออสโลนะครับทั้งคู่ก็เสมอมาในสกอร์1-1อัตราการทำเงินนะครับโบโดกิมทำเงินไปได้2เสีย3จบสกอร์สูงมา3-2นะครับและ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา1นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านลิกาไปเยือนโบโดกิมก็แพ้มาในสกอร์4-0นะครับอัตราการทำเงินลิกาทำเงินไม่ได้จบสกอร์สูงมา1นัดนะครับสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าถิ่นลิกานะครับตัวแทนจากลัตเวียนะครับภายใต้การทำทีมของวิกเตอร์โมลอสนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดโรเบิร์ตซาวาเนียกนะครับกับอันฟูเซนิยาต้านะครับที่เจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามในวันนี้นะครับและด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับและแผงมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับนั่นก็จะวางมาตินกิกูดนะครับและยานิสอิคาเนียกนะครับและหน้าเป้าก็จะมีอิสมาเอลดิโอมองเดนะครับและทางฝั่งทีมเยือนโบโดกิมนะครับกุนซือเคตินคนุเซนครับสภาพความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะขาดนีโอซูเกลนะครับโอมาเอรับเดอุยนะครับซอนเดเซรีนะครับเกาเต้เวตตินะครับและแคสเปอร์โฮปนะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับและด้านการจัดทัพในวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่3ประสานแดนหน้าก็จะใช้ออกุสมิเกลเซนนะครับเฟดิกโซโวนะครับและออกัสคาเปสคาโมนะครับและเรทราคาในวันนี้ราคาที่1เปิดมาให้ทีมเยือนโบโดกิมต่อลิกา 0.5-1 นะครับราคาที่2เปิดมา1ลูกนะครับราคาสูงต่ำราคาแรกเปิดมา3ช่วงตัวนะครับราคาที่2เปิดมา3-3.5 นะครับ เกมแรกนะครับโบโดกิมพวกเขาโชว์ฟอร์มระดับที่เหนือกว่านะครับไล่ถล่มลีการ์ดไป4-0นะครับและแมตช์นี้เข้ามาเล่นในบ้านของลีการ์ดที่รัสเวียนะครับบอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมให้อยู่ต่อโบโดกิม 0.75 นะครับมั่นใจว่าโบโดกิมไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับ และคู่ที่3นะครับเรามาอยู่กับมัคคาบี้เทลอาวิทนะครับเจอกับสเตอัวบูคาเรสต์นะครับคู่นี้เตะเวลา 1:00 ตรงนะครับเรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับทางด้านมัคคาบี้นะครับอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่งมา26นัดนะครับชนะมา19เสมอ5และแพ้2นะครับมีอยู่62คะแนนนะครับและเล่นในบ้านมา13นัดนะครับชนะมา9นะครับเสมอ3และแพ้1อัตรา win rate 69% นะครับและทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์นะครับอยู่อันดับที่14ของตารางนะครับแข่งมา3นัดนะครับและเสมอไป2นัดแพ้1นัดนะครับทำประตูไปได้3และเสีย5นะครับมีอยู่2คะแนนนะครับและสถิติ5นัดหลังสุดของมัคคาบี้นะครับเอาชนะไปได้3และเสมอ2นัดนัดล่าสุดนะครับในยูฟ่ารอบคัดเลือกนะครับก็เป็นทางด้านมัคคาบี้นะครับไปเยือนสเตอัวในบ้านนะครับทั้งคู่ก็เสมอมาในสกอร์1-1นะครับทางด้านอัตราการทำเงินนะครับมัคคาบี้ทำเงินไปทั้งหมด3นัดจบสกอร์ต่ำมาทั้งหมด3นัดนะครับและสถิติ5นัดหลังสุดของสเตอัวบูคาเรสต์นะครับเอาชนะไปได้1นะครับและเสมอมา3แพ้1นะครับและนัดล่าสุดนะครับในลีกสเตอัวเปิดบ้านให้กับโอเตลุนนะครับก็แพ้มาในสกอร์0-2นะครับอัตราการทำเงินสเตอัวบูคาเรสต์ทำเงินไม่ได้เลยสักนัดนะครับจบสกอร์สูงมา1และต่ำ4นะครับและ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา1นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านมัคคาบี้ไปเยือนสเตอัวบูคาเรสต์นะครับทั้งคู่ก็เสมอมาในสกอร์1-1นะครับอัตราการทำเงินมัคคาบี้ทำเงินไปได้1และจบสกอร์ต่ำมา1นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านมัคคาบี้ในวันนี้นะครับตัวแทนจากอิสราเอลไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากจะเสียลอยเลวิโลนะครับและโอเชอร์ดาวิด้านะครับอีลาสมัตมอนนะครับอีโดซาฮานะครับและดอตุเกมานนะครับเหล่าบรรดาแข้งสายเลือดใหม่ที่ติดรับใช้ทีมชาติลุยโอลิมปิกกันยกเข่งนะครับและคาดว่าแมตช์นี้นะครับจะเตรียมวางหมากในระบบ 5-3-2 นะครับโดยมีอีลานซาฮาวีนะครับกับเฮลี่อันโดนะครับควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับ และทางด้านทีมเยือนสเตอัวบูคาเรสต์นะครับตัวแทนจากลีกโรมาเนียนะครับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นแต่จะเสียอเล็กซานดูพานเตียนะครับกับออกตาเวียนโปเปตคูนะครับสองนักเตะที่เจ็บค้างสต็อกอยู่ระหว่างพักรักษาตัวทั้งคู่นะครับและคาดว่านัดนี้นะครับจะเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีดานิเอลโปป้านะครับออกสตาร์ทยืนหน้านะครับและใช้ดาเลียสโอลาลูรับบทเป็น playmaker นะครับและ rate ราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านมัคคาบี้ต่อปอปาสเตอัวบูคาเรสต์นะครับราคาที่2เปิดมาเสมอนะครับราคาสูงต่ำราคาแรกเปิดมา2-2.5 ราคาที่2เปิดมา 2.5 ช่วงตัวนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมขอมองต่างเล็กน้อยนะครับและเชื่อว่าเจ้าถิ่นมัคคาบี้นะครับจะเก็บชัยในรังของตัวเองได้สำเร็จนะครับแม้รูปเกมนะครับและมาตรฐานรวมไปถึงทรงบอลต่างๆอาจจะหนีกันไม่มากนะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับเจ้าบ้านก็ได้พักรักษาตัวมากกว่านะครับและมีเวลาเตรียมความพร้อมรับมือคู่แข่งนานพอสมควรนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่ต่อมัคคาบี้ 0.25 นะครับรู้ว่ามัคคาบี้ปอปานะครับมัคคาบี้ชนะสเตอัวบูคาเรสต์2-1ได้แน่นอนนะครับ และคู่ที่4นะครับเรามาอยู่ในลีกยูฟ่ายูโรป้ารอบคัดเลือกเหมือนกันนะครับจะเป็นทางด้านออสเตรียเวียนนานะครับเจอกับอิสเวลคู่นี้เตะเวลา 1:30 นะครับ และตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับทางด้านออสเตรียเวียนนานะครับอยู่อันดับที่7ของตารางนะครับแข่งมา22นัดนะครับชนะไป9เสมอ6และแพ้7นะครับมีอยู่33คะแนนนะครับและเล่นในบ้านมา11นัดนะครับชนะไป5เสมอ5และแพ้1อัตรา win rate 45% นะครับและทางด้านอิสเวลนะครับอยู่อันดับที่4ของตารางนะครับแข่งไป17นัดนะครับชนะมา8เสมอ5และแพ้4มีอยู่29คะแนนนะครับและเล่นนอกบ้านมา8นัดนะครับชนะมาได้3เสมอ3และแพ้2อัตรา win rate 37% นะครับและสถิติ5นัดหลังสุดของออสเตรียเวียนนานะครับเอาชนะไปได้2และแพ้3นะครับและนัดล่าสุดนะครับออสเตรียเวียนนาไปเยือนพินเกาซัฟเฟลเดนนะครับก็ชนะมาในสกอร์6-0นะครับและอัตราการทำเงินออสเตรียเวียนนาทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมาทั้งหมด4และต่ำ1นะครับและสถิติ5นัดหลังสุดของอิสเวลนะครับเอาชนะไปได้3เสมอ1และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับในยูฟ่ารอบคัดเลือกนะครับก็เป็นทางด้านอิสเวลนะครับเปิดบ้านให้กับออสเตรียเวียนนานะครับก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับอัตราการทำเงินอิสเวลทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมาทั้งหมด5นัดนะครับและ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา1นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านออสเตรียเวียนนาไปเยือนอิสเวลนะครับก็แพ้มาในสกอร์2-1นะครับทางด้านอัตราการทำเงินออสเตรียเวียนนาทำเงินไม่ได้และจบสกอร์สูงมา1นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าถิ่นออสเตรียเวียนนานะครับกุนซือสเตฟานเฮมนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะไม่มีโยฮันเนสฮันเดนนะครับซีอัตเอลเซวีนะครับฟอเรียนวูดติงเกอร์นะครับลูคัสเฮาเบนวอลเลอร์นะครับและมาโกลากุตที่บาดเจ็บนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับแดนกลางก็จะวางมาเฟดฟิชเซอร์นะครับคอยปั้นเกมนะครับสนับสนุน3ประสานแดนหน้านั่นก็คือโดมินิกฟิตนะครับมูฮาเลมฮุดโควิดนะครับและมอริสมาโลนะครับและทางฝั่งทีมเยือนอิสเวลนะครับภายใต้การทำทีมของกุนซือยูนัสลันตาเน่นนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับจะขาดเฟลิเป้อัสเปเกนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับและด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแดนกลางก็จะวางโดนี่อาริฟี่นะครับมักซิมสโตปินนะครับและอันตอนโปโปวิชนะครับและหน้าเป้าก็จะมีลูเป้ลิสกี้นะครับและเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านออสเตรียเวียนนานะครับต่ออิสเวล 1-1.5 ราคาสูงต่ำเปิดมา3ช่วงตัวนะครับบอกเลยนะครับว่าสู้กันสูสีอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้และเรทราคาเปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นต่อนะครับเพราะว่าเกมนี้ออสเตรียเวียนนาต้องคว้าชัยชนะสถานเดียวนะครับหากหวังจะเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับวันนี้ผมฟันธงต่อออสเตรียเวียนนา 1.25 นะครับออสเตรียเวียนนาชนะ3-1ได้แน่นอนนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นทางด้านดินาโมมินนะครับเจอกับลูโดโกเลตนะครับคู่นี้เตะเวลา 1:45 นะครับและตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับทางด้านดินาโมมินนะครับอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่งมา15นัดนะครับชนะไปได้10เสมอ5นะครับมีอยู่35คะแนนครับและเล่นในบ้านมา8นัดชนะ5เสมอ3อัตรา win rate 62% นะครับและทางด้านลูโดโกเลตนะครับอยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะครับลีกเหมือนจะเพิ่งเปิดฤดูกาลนะครับเพราะเพิ่งเล่นไปได้แค่ 1 นัดและชนะมา 1 นัดนะครับเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของดีนาโมมินนะครับเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับในยูฟ่ารอบคัดเลือกนะครับก็เป็นทางด้านดีนาโมมินนะครับไปเยือนลูโดโกเลตนะครับก็แพ้มาในสกอร์2-0นะครับอัตราการทำเงินดีนาโมมินทำเงินไปได้ 1 เสีย 1 เจ้า 1 จบสกอร์ตามมาทั้งหมด 3 เกมนะครับและสถิติ 5 นัดหลังสุดของลูโดโกเลตนะครับเอาชนะไปได้ 4 และแพ้ 1 นะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเจอกับดีนาโมมินก็ชนะมาในสกอร์2-0นะครับอัตราการทำเงินลูโดโกเลตทำเงินไปได้ 4 และเสีย 1 จบสกอร์สูงมา 2 และต่ำ3นะครับและ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา 1 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านดีนาโมมินครับไปเยือนลูโดโกเลตก็แพ้มาในสกอร์2-0นะครับอัตราการทำเงินดีนาโมมินทำเงินไม่ได้นะครับจบสกอร์ต่ำมา 1 นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมครับทางด้านเจ้าบ้านดีนาโมมินครับเกมนี้พวกเขาจะพลาดใช้งานซาเด็กโมฮาลามีนะครับแบ็คขวาที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนครับส่วนด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าเขาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับพร้อมกับวางแก๊ปเอเดฟนะครับคุมกลางนะครับและส่งดิมิททีพอสเตลอฟนะครับกองหน้าตัวใหม่จากบาเต้นะครับจะประสานงานกับทาฟิมเมลนิเชนโกนะครับกับเกฟเซอร์เดฟนะครับและทางด้านทีมเยือนลูโดโกเลตนะครับภาพรวมถือว่าพร้อมรบพอสมควรครับเนื่องจากไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับส่วนด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับพร้อมกับวางเบิร์นฮาร์กเทเปเตนะครับทอนเดอร์เนเลเดฟนะครับและลิกนะครับเป็น3ประสานแนวรุกนะครับและจะส่งหน้าเป้านั่นก็คือละวันคูดนะครับเลนราคาในวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนลูโดโกเลตต่อเจ้าบ้านดินาโมมิน 0.5 นะครับราคาที่ 2 เปิดมาปอปานะครับราคาสูงต่ำราคาแรกเปิดมา 2.5 ช่วงตัวราคาที่ 2 เปิดมา 2-2.5 นะครับทางด้านลูโดโกเลตนะครับตุนความได้เปรียบมาพอสมควรในนัดแรกนะครับหลังเปิดบ้านเอาชนะดินาโมมินไปด้วยสกอร์2-0นะครับกับเกมนี้แม้จะต้องเล่นนอกบ้านบ้างนะครับแต่สถานการณ์ดูจะบังคับให้ทิศทางดินาโมมินนะครับต้องเดินหน้าเปิดเกมชนหากหวังจะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับวันนี้ผมฟันธงต่อลูโดโกเลต 0.5 นะครับลูโดโกเลตชนะ1-0ได้แน่นอนครับหวานเจี๊ยบแล้วก็จบไปกับผลงาน 5 คู่ที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับและถ้าพี่ๆชอบทีเด็ดสิงห์สนามนะครับก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับและกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับและขอย้ำอีกทีนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่ม VIP ของเราอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับใต้คลิปนี้มีแน่นอนครับแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ